สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้เรามาผัดบวบกันค่ะ ผัดบวบใส่ไข่ด้วยค่ะพี่น้อง ตำพริกใส่กระเทียม พอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเผ็ด เอามาดูกันเลยค่ะ ผัดบวบใส่ไข่ เอฟ ซี ค่ะมาดูค่ะ ตั้งกระทะ ให้ร้อน ใส่น้ำมันให้ร้อน หอมแล้วค่ะ ใส่บวบลงไปค่ะ พันจะผัดบวบก่อนนะคะ ให้บวบสุกก่อน น้ำล้างครก น้ำตาลทรายค่ะ ชูรสค่ะ ซอสหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวก็หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดบวบใส่ไข่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไข่ลงไป กุมพันใส่ไข่ไก่ สี่ฟองค่ะ เดี๋ยวน้ำบวบก็จะออกมาอีกค่ะ โอ้ น่าทาน น่าทาน บวบสวยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใบโหระพาค่ะ หอมค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ สุดยอด สุดยอดค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ผัดบวบ ผัดบวบ น่าทานมากเลยค่ะ ผัดบวบใส่ไข่ สุกแล้วค่ะ ปิดไฟ ไฟเลยค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดบวบใส่ไข่ค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ได้หนึ่งถาดใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ